เดี๋ยวผมนะครับเล่นวันนี้จะมาเล่น Lost Saga กันนะครับโอ๊ยโอ้โหยังไม่พูดไปจบเลยมาฟันแล้ว วันนี้เราก็จะมี ก็ผมก็ขออภัยด้วยครับที่อยู่ใน part 4แบบอยู่ก็ลงผิดพลาดไปหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นแก้เครียดกันเลยนะครับ แป๊บ นึง วันนี้เริ่มเล่นกันเลย โค สัตว์ไอ้ ไปเดะไปเดะ ความ ลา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  อย่าลาดกูดิไอ้คุ เย้ได้แล้วตัวหนึ่ง ได้แล้วตัวหนึ่ง ต้องเสือซะหน่อยด้วยครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ยอย่าลาดผมดิ ต่อยกันจัง ต่อยกันจังต่อยกันจังเลย มาดิ ไปไหนแล้วพี่ โอ้โหเขาจะไปไหนของเขาวะ เอาได้แล้วเชย โอ้หัดผมหัดต่อยผมหัดต่อยผม โอ้ยโอ้ยโดนเป็นสัตว์เลยโอ้ยพระเจ้า ผมก็ลืมบอกนะครับ ว่าที่ผมขอโทษอย่างหนักคือภาษีที่มันลงผิดพลาดนะครับ แต่โคตรลงของลงผิดพลาดเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ทำไม โอ้ย โอเคก็คือตอนนี้เราก็ต้อง เริ่ม มันก็ต้องขออภัยอยู่ดีแหละเพราะภาษีนี่ ไม่ได้ลงครับมันไม่ได้ลงมันก็เลย เหมือนกับเครียดเลยครับผมถึงไม่ โอ้พระเจ้าฆ่าตัวตายแล้วมันก็ได้ <coughs> โอ้โหเจ็บแทนเลยพี่น้อง ผมถึงกับเจ็บแทนเลย ผมก็ลืมบอกนะครับวันนี้มันก็มีตัวใหม่มาก็คือเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง ก็คือคนไหนวะอ๋อเนี่ยคนนี้ครับนี่ครับคนนี้มันมาใหม่มาครับก็คือตัวที่มาใหม่ครับมีตัวนี้แล้วตัวที่ผมอยากได้มากสุดคือตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะเก็บเอาซื้อครับ อยากได้ฝุดๆเลยตอนนี้ โอ้แพ้แล้วเหรอโอ้แพ้เร็วจังเลย เนี่ยแพ้เกม นั้น สุด วันนี้ก็จะแค่อีกสักนิดนึงนะครับเพื่อแก้เครียดนะครับ แก้เครียดได้แค่อีกทีนึงนะครับ จะเล่นแก้เครียดให้แบบสะใจเลย ว่าผมยังเครียดอยู่ แล้วดิเอาเป็นไรวะ ไม่นะ มันน่าจะไม่เป็นไร เอางั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดอะไรทุกอย่างแล้วนะครับนะ